เราเราจึงเป็นคนที่มีความคิดว่าศาสนามันเหมือนจะเป็นแค่ชมรมอ่ะ
อืม
เหมือนเป็นชมรมที่โอ้ยอันนั้น
อืม
ถ้าอยากจะมีอะไรที่ดีขึ้นก็ไปเข้าชมรมตามที่จริตของเรา
อ่าเขา เราชอบแบบไหน
เราชอบแบบไหนอ่ะแต่ไม่เข้าก็ได้อ่าไม่เข้าก็ได้ถ้าเราดีพอแล้วไม่ต้องเข้าก็ได้ศาสนาเป็นเป็นแค่ชมรมเราไม่รู้เลยว่าความจริงมันคืออะไร
แบบแนวคิดก็ไปอืม เหมือนเป็นแนวเฉยๆเป็นแนว
เออเป็นแนวทางเป็นวิชาหนึ่งอ่ะเป็นวิชาปรัชญาวิชาหนึ่งอ่ะ
อืม อืมคุณชอบสายไหนแค่นั้น
อืมแค่นั้นอืมเราถูกทำให้คิดแบบนั้น
อืม ครับ
อ่าทีนี้เนี่ยแน่นอนดูจากลงชายรอยสักของผมในอดีตเนี่ย
ครับ
ผมเป็นวัยรุ่นที่มีแกเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่วันเวลาห่างหายไปจนแกก็หายออกไปผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรแกจนได้เจอแกแกอีกครั้งในรายการคราวนี้แกกลับมาในฟอร์มที่มันเนาะฟอร์มที่มัน
ต่างไปจากที่เคยเห็นมา
โอ้โห โอ้โห
เครายาว
โอ้โหเขาปุ๊บลุกนี่มันเหมือนเอาตามตรงตอนนั้นอะ
ดู ดูเคร่งเลยไหม อ่ารู้สึกไง
คำว่าเคร่งยังน้อยไปด้วย
อ่า
คำว่ามันไปชนกับภาพที่ตะวันตกมันเขาทำใส่เราแต่ว่าลองฟังดูหน่อยไหมแล้วอะไรวะไอ้คนที่เรานับถือเนี่ยเขาแม่งไปเจออะไรวะไปเจอข้อมูลใดวะ
เออ ที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้นนะ
อ่าเราเราเหมือนเรามีความเชื่อในแบรนด์เขานิดนึงแล้วไงเพราะมันทำให้ผมอยู่ต่อได้ในการฟังรายการณวันนั้น
อืม เลย ครับ
พูดเรื่องความเปลี่ยนแปลงของบางโตที่กลับมาอีกครั้งในคราบของศาสนา
อืม
นั่นเป็นวันแรกเลยที่บางโตได้หยอดเมล็ดพันธุ์ของผู้สร้างเข้ามาในตัวผมว่าโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมีผู้สร้างนะแล้วบางโตก็ได้ยกตัวอย่างอะไรต่างๆนานาของการสิ่งที่เราเห็นอยู่ทั่วไปมันก็ต้องมีผู้สร้างฉันใดก็ฉันนั้นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้เราคิดตามพอเราคิดตามมัน